พวกเราหล่อ
เท่
เอาล่ะทุกคนครับวันนี้นะฮะไม่ได้เจอกันนานกับเกม Gmod นะครับผมทุกคนคงจะไม่คิดถึงเราหรอกเพราะว่าเห็นหน้าเราจนเบื่อแล้วมั้งเนี่ย
ใช่โหทุกคนก็แบบโอ้โหหน้าพวกนี้อีกแล้วเหรอเนี่ยไม่อยากเจอเลย
สวัสดีทุกคนนะที่แบบว่าหล่อๆสวยๆทุกๆคนเลยวันนี้นะครับมีตัวใหม่ในเกม Gmod มานะครับผม
เออตัวอะไรอ่ะ
ตัวใหม่นี้บอกได้เลยว่าฉลามเห็นปุ๊บนี่น่าจะคิดถึงพ่อแม่ขึ้นมาทันทีซึ่งสัตว์ประหลาดตัวนี้มีชื่อว่า Aircraft Shark นั่นเองฉลามเฮ้ย shark แปลว่าอะไร
Shark แปลว่าซักผ้าอ่ะ
ไปเรียนภาษาอังกฤษใหม่ไปเรียนใหม่เลย
อะไรของนายเนี่ยฮะก็โอ้โหใต้ทะเลใครเขาพูดหลายภาษากันเล่าฮะ
อย่าบอกนะว่าคุณครูบาวดี้สอนภาษาอังกฤษนายฮะ
ฉันไม่เรียนรู้จากครูบาวดี้หรอกนะถ้าฉันต้องเรียนนะ
ใครๆเขาก็บอกว่าครูบาวดี้น่ะสอนแบบว่าโคตรแบบโคตรเลยอะ
โคตรดีใช่ไหม
โคตรแย่เลยแหละ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะไปดูลักษณะตัวนี้กันเลยนะฮะซึ่งเจ้าตัว Aircraft Shark เนี่ยนะผมก็จะเป็นฉลามเครื่องบินนะครับ
เฮ้ยเป็นฉลามเหรอ
ใช่เป็นฉลามลอยฟ้านะเอาเดี๋ยวนี่นายเพิ่งรู้เหรอเนี่ยว่า shark แปลว่าฉลาม
ก็ฉันเพิ่งบอกไงว่าฉันไม่รู้
โอ้ใต้ทะเลนี่การศึกษาต่ำจริงๆฉันอยู่บนบกนี่ฉันได้ยินเสียงมนุษย์พูดภาษาอังกฤษจนฉันจำภาษาอังกฤษได้อะแล้วทุกคนครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมที่สำคัญปลูกต้นไม้ก็ได้โดยการสมัครสมาชิกนะครับแล้วก็สั่งซื้อเสื้อและ wristband ได้ที่เพจอะไรฉลาม
เพจฉลามช็อป
นายนี่ไม่เคยตั้งใจพูดถูกเลยนะฮะเหนื่อยจริงที่เพจ Photoshop นะทุกคนเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้า Aircraft Shark เนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะลักษณะหน้าตามันจะเป็นยังไงมันจะทำให้ฉลามนั้นคิดถึงพ่อเขาหรือเปล่าไปดูกันเลยทุกคน Let's go และนี่ก็คือเจ้าเครื่องบินฉลามนั่นเองเราต้องบินขึ้นไปเราถึงจะเห็นมัน
เฮ้ยโอ้ย
โอ้โห
นี่น่าจะเป็นพ่อฉันเมื่อ10 ล้านปีที่แล้วเนี่ย <chuckles>
หน้าตาเขาเหมือนพ่อนายหรือเปล่า
โหยน่าจะหล่อเหลากว่าเนี่ย <chuckles>
<laughs> คือพ่อนายน่าจะอ้วนกว่านี้ใช่ไหม
เออพ่อฉันนี่อ้วนมากเลยอ่ะอยู่บ้านไม่ออกกำลังกายเลยกินแต่ข้าวปะโถ
<laughs> ฉลามกินข้าวด้วยเหรอวะ <laughs> ตัวนี้เป็นเหมือนฉลามที่ตัวใหญ่มากๆเลยนะฮะลักษณะตัวนี้แบบว่าอยู่นิ่งไม่ได้ต้องว่ายอากาศตลอดเวลา
<chuckles> เดี๋ยวจมไงเดี๋ยวจม
<laughs> ฟันของเขาก็จะเป็นฟันที่โหยาวมากแล้วก็แหลมมากทุกคนคือฉันอยากจะรู้จริงๆแล้วว่าเขาสามารถลงมาฆ่าเราได้หรือเปล่าเพราะว่าเขาบินสูงมากเลยนะ
เออ
ฉลามลองลงมาอยู่ด้านล่างดีกว่าเราลองมาดูการโจมตีเขาดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับมาอยู่ตรงนี้เลย5 4 3 2เริ่มมาทุกคนและนี่ก็คือโอ้โหดูว่ายอากาศโอ้โห
นะ เอาไม่เห็นทำอะไรเลย
ฉลาม นะลองยืนนิ่งก่อน
เฮ้ยฉันว่ามันอาจจะเอาฟันหน้ามาเจาะพวกเราโอ้
เฮ้ย โอ้โห กัดแบบไม่รู้ตัว จะรู้สึกว่าตัวนี้มันแบบว่ามันมองยากเหลือเกิน <laughs> มันต้องแหงนหน้าขึ้นแล้วปวดคอ
ใช่ โอ้โฮ ลากมันลงมาได้ไหม?
ถ้าเราจะจับมันลงไปก็คงไม่ได้นะฉลามฉันว่า
ไม่ได้ หักปีกมันไหม หักปีก
ก่อนที่จะมารีวิวตัวนี้นี่นะทุกคนครับคือมีคนดูเนี่ย spoil ผมนะฮะเขาบอกว่าตัวนี้มันสามารถที่จะฆ่าเบเฮมอธได้ทุกคน
ใช่เหรอ ไอ้ตัวแค่เนี้ยนะ
ใช่เลือดตัวนี้นะผมมี 750,600 นะฮะ 50,600 นะครับแต่เบเฮมอธเลือดเยอะกว่านะแต่ว่านั่นแหละทุกคนเลือดเยอะไม่ได้แปลว่าจะชนะนะครับเพราะว่าการโจมตีเนี่ยถ้าเกิดว่ามันแรงมันก็จะสามารถที่จะฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้ถึงแม้ว่าเลือดจะน้อยก็ตาม
แถมมันต้องมีเศษ 600 ด้วยนะ ทำไมไม่แบบ 750,000 ไปเลย อะไรแบบนี้
ไม่รู้ต้องมีเศษอะไรทุกคนเรามาดูดีกว่าว่าตัวนี้จะสามารถชนะเบเฮมอธได้จริงหรือเปล่านะฮะหรือคนดูอาจจะแบบว่าหลอกผมอะไรประมาณนี้
ใช่ อ๋อ
มันจะไปมีใครชนะเบเฮมอธได้เบเฮมอธนี่แหละคือตำนาน
ใช่
ขออัญเชิญตำนานเบเฮมอธโอ้โหและนี่ก็คือตัวที่ไม่มีใครสามารถกำจัดได้นะครับมาดูสิครับว่าเบเฮมอธจะตกอับหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเจอตัวเจ้า
อ๋อ
Aircraft Shark ตัวนี้
เฮ้ย ถ้าแพ้นี่เสียหน้าเลยเนี่ย แพ้ตัวเลือด 700,000 <chuckles>
เฮ้ยอย่าไปกดดันเบเฮมอธดิ ถึงแพ้เขาก็ทำดีที่สุดแล้วมาเริ่มกันเลยทุกคนมาดูซิครับว่าจะเป็นยังไงครับเริ่มมาเลยฮะโอ้เบเฮมอธมุดดินไปอุ้ยโอ้ยได้เห็นการอ้าปากชัดๆของเจ้าฉลามโอ้โหอุ้ยอย่างเร็วอ่ะฉลามเร็วมากอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวหลุด
เฮ้ยนี่
map
ตี
โอ้โหดูทุกคนอุ้ยโอ้โหโจมตีโคตรเร็วเลย
งำ งำ เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย ฉลามเหรอ เฮ้ยฉลามกิน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันคือควันอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไร เฮ้ย เอาตาย
เฮ้ยควันพิษเหรอ
เฮ้ย อาจจะเป็น
เฮ้ย
ขี้ปากปลาฉลาม <chuckles>
โอ้โหทุกคนอย่างโหดเลยพลังโหดมากรู้สึกว่าควันนี่มันจะฆ่าสิ่งมีชีวิตได้นะ
ใช่ แล้วมันแรงมากด้วย เลือดของไอ้นี่มันก็ไม่ได้เยอะหรอกนะ ตอนนี้มันเลือดเหลืออยู่ 100,000 กว่าๆเอง
โอ้แสดงว่ามันก็ใกล้ตายดิสรุปก็คือตำนานของเราฉลาม
เออ ยิงแม่ง เออ
ฉลามแก้แค้นมันทีมันทำให้เบเฮมอธเราเสียชื่อเสียง
แก้แค้น เฮ้ย เฮ้ย เหมือน RPG ไปไม่ถึง <chuckles>
ฉลามฉันเศร้าขอดมตูดหน่อยและในวันนี้เราจะต้องเอาตัวนี้มาปะทะกับบ้านเนี่ยเราจะรอดหรือเปล่าเนี่ยเราจะลองเอาให้มันสู้กับตัวต่อไปโดยที่แบบว่าเลือดมันเหลือ100,000แล้วกันมาดูสิครับว่าจะรอดหรือเปล่าและตัวต่อไปที่จะสู้กับมันเป็นตัวนี้เลย Bird Watcher มาดูทุกคนว่าจะเป็นยังไงครับเริ่มโอ้ยดูมันอ้าปากแบบโคตรแหลมเหลือเกินเฮ้ยมันจะมาอยู่ตรงฉันทำไมเนี่ยโอ้ยเนี่ยนี่ควัน
โอ้โฮ อาๆ เออนั่นดิ เฮ้ย
เอาเดี๋ยว
งำ กิน ๆเออ
อุ้ย คือ Bird Watcher ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วตัวนี้มันก็มาบินบนหัวแล้วเนี่ย โหเวียนหัวมากเลย
เลือดมันเพิ่มเป็น 1,000,000 เหรอ?
อ้าว1 ล้านเหรอจะบอกนะว่ามันเหลือ1
เออ
ล้านแต่ตอนแรกแล้ว
เหมือนมันจะกินแล้วก็เพิ่มเลือดอะ ฉันดูฉันเห็นเลข 1 ฉันก็นึกว่า 100,000
โอ้โหสรุปคือฉลามดูผิดทุกคนคือตอนแรกมี700,000พอมันฆ่าเบเฮมอธเสร็จมันมี1 ล้านใช่ไหม
ใช่
แต่ฉลามไปดูเป็น100,000แล้วมันจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งด้วยทุกคนครับก็จะเป็น Aircraft Shark ในเวอร์ชัน Berserk นะฮะซึ่งนี่ก็คือ Aircraft Berserk ทุกคน เห็นเขาบอกว่ามันจะมีความสามารถที่เก่งขึ้นนะความเร็วนี่คูณ6 damage คูณ2นะครับแล้วก็ความเร็วโจมตีนี่คูณ4คือเอาง่ายๆคือโหดขึ้นนั่นแหละทุกคน
เออแต่รูปลักษณ์ไม่เปลี่ยนเลยเนาะ
แล้วต่อไปนะครับผมเราจะมาทำการเอาตัวนี้นะครับปะทะกับบ้านฉลามคิดว่าเราจะรอดหรือเปล่า
ฉันคิดว่าเราไม่รอดหรอก
งั้นก็กลับบ้านกันดีกว่าไม่ต้องทำแล้ว
มาตัดจบคลิปแล้วครับไม่รอด
ถึงแม้ว่าเราคิดว่าเราจะไม่รอด ก็ต้องสู้ต่อไปนะฉลามไปกันเลย ไปดู
จะกลับบ้านเก่าแล้ว
เฮ้ยไม่ได้เจอบ้านนี้นานโหโคตรคิดถึงเลยทุกคน
นายคิดถึงเหรอ
<laughs> เห็นบ้านนี้แล้วนึกถึงความตายเลย
<chuckles> บ้านแห่งความตายโอ้ยฉันขึ้นบ้านแล้วบ้านสั่นบ้านกำลังกลัวหรือเปล่า <chuckles>
ไม่บ้านมันหนักเพราะว่าตัวนายมันหนักไง
ไม่ยิงแม่งเลยนี่
กระสุนเม็ดเล็กๆของนายมันทำอะไรมันไม่ได้หรอก
เฮ้ยเจ้ากบนายไม่เคยโดนเสี้ยนตำเหรอโอ้ยเจ็บปางตายเลยนะ
<laughs> เออว่ะเนาะมันอาจจะรู้สึกเหมือนเสี้ยนต่ำกันแหละ
เออ
มาทุกคนเรามาอยู่ในบ้านดีกว่าแล้วเราก็จะมาเปิดให้มันไล่ฆ่าเราเลยให้นึกถึงหน้าพ่อแม่ไว้นะอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเราก็จะตายกันแล้ว
หน้าครอบครัวปลาฉลามของฉันนี่ลอยขึ้นมาเลย
มันเริ่มมาเลยทุกคนเริ่มฉลามนั่งเลยฉันเปิดแล้วเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
<chuckles> ยังไม่ทันได้คุยกันเลย <chuckles>
โอ้โหบ้านพังเลย <laughs> ไม่นะ ฉันยังไม่ทันนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่เลยภาพยังไม่ทันขึ้นเลยโดนแล้ว
โอ้โฮ ไม่จริง
และนี่ก็คือบ้านไม้สูงนะครับผมมันต้องมาเจอกับเจ้าแอร์ครับฉลามเรารู้สึกว่าเราจะอยู่สูงเกือบจะถึงหน้ามันแล้วนะ
นี่ไงนี่ปืนใหญ่ปืนใหญ่
โอ้โหนี่มันปืนที่โดราเอมอนชอบใช้ใช่ไหมที่ใส่ตรงข้อมือแล้วก็ยิงในหนังโดราเอมอนนะ
<chuckles> โอ๊ยใช่ๆนี่เดี๋ยวฉันยิงให้ดูนะ
ลองยิงไปทางนู้นนี่จะหันมาทางฉันทำไมล่ะ
นี่
โอ้อะไรวะ <laughs> ลูกดำๆเฮ้ยระเบิดปะน่ะ
อายิงไม่โดนด้วย เฮ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เอาไม่ระเบิดด้วยเอามันอ๋อระเบิดอยู่แต่ช้ามากโอ้ฉลามยิงไม่โดนหรอกมันสูงขนาดนั้นนะ
<chuckles>
มาครับ
ไม่จริง
ยิงมันฉลามนายต้องสู้มันอุ้ยโดนอ่ะ
จริง อ้อ
<laughs> โอ้ยบ้าน
โอ้โฮดูบ้านเอ๊ยบ้านหายไปหลังหนึ่งเลยอะ <chuckles>
โอ้ย โหดเหลือเกินเจ้า Aircraft Shark เอ้ยแต่รู้สึกว่าหลังๆนี่คนทำเขาจะทำแบบว่าให้มันทำลายบ้านได้นะคือเขามาดูช่องเราหรือเปล่าฮะเขาเห็นว่าไอ้พวกสองคนนี้มันอวดเก่งเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ต่อไปนี้มันคงไม่ตื่นเต้นแล้วมั้งเนี่ยเพราะว่ามีตัวใหม่มาก็บ้านพังทั้งนั้นเลย
ดูดิฉันยิงโดนหางปลาฉลามนี่มันดิ้นดิ้นปางตายเลยเห็นเปล่า <chuckles>
อ๋อนี่คือมันดิ้นเจ็บแหละ
เออมันเจ็บมันเจ็บ
และนี่ก็คือบ้านที่ประตูนั้นโอ้ผมโคตรขัดใจประตูบ้านนี้เลยนะครับ
ใช่
เปิดประตูไปเนี่ย
นี่
โอ้โหเห็นที่ไรขัดใจทุกทีอะไรทุกคนมาดูซิว่าบ้านนี้จะรอดหรือเปล่านะอยู่ชั้นไหนดีอ๋อเรามาอยู่ในนี้แล้วกันทุกคน ตรงนี้หวังว่ามันจะทำลายตรงนี้ไม่ได้เพราะตรงนี้คือบังเกอร์ที่แข็งแรงที่สุด
ไอ้นี่ฉันว่ามันยกได้นะ
โอ้ยโอ้ยฉลามตัวนายใหญ่เหลือเกินโอ้โอ้ทำไมฉันสั่นวะ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านเป็นไรทำไมฉันโดนดูด
<chuckles> แล้วก็
มันเกิดอะไรขึ้น
อาเฮ้ยจู่ๆฉันก็
นายทำอะไร ฉลามนายทำอะไร
เฮ้ย
ทุกคนเรามาอยู่ในนี้ใหม่นะฮะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับ
แผ่นดินไหวน่าจะแผ่นดินไหวนะ
เรามาเริ่มกันเลยทุกคน let's go พ่อครับแม่ครับผมรักพ่อกับแม่มากเลยนะฉลามฉันก็รักนายเหลือเกินนายคือเพื่อนคนแรกของฉันแล้วก็คนสุดท้ายที่อยู่กับฉันไปตลอด
เฮ้ยอุ๊ยเฮ้ย เฮ้ย บ้านเริ่มแตกเจ้ากบ
เฮ้ยแต่ว่าตรงนี้ไม่แตกว่ะเฮ้ยหรือว่าเราจะรอดแล้ว เฮ้ยโอ้โหโอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่งก่อนนั่งก่อนฉลามอย่ายืนนะ
คือบ้านกระเด็นเลย โอ๊ยๆฉันลอยฉันลอยฉันลอยเฮ้ยบ้านสั่นบ้านสั่น
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เออ
เฮ้ยโอ้ยรู้สึกว่าบ้านเกิดแผ่นดินไหวไอ้ฉลามนายไปแล้วเหรอ
โอ้ มันดูดฉันออกไปข้างนอกอะบ้านมันสั่นแล้วมันดูดฉันออกไป
โอ้ย <laughs>
<chuckles>
เดี๋ยวลองมาดูซากบ้านแล้วกันโอ้โห บ้านนี่แบบว่ากระจุยกระจายเลยเจ้า Aircraft Shark นี่มันโอ้โหจริงๆเลย ดูดิแหลกมากด้วย
เออเฮ้ย เฮ้ยแต่มันอาเฮือโอ้
โอ้
อะไรสั่นไม่หยุดเลยบ้านเฮ้ย
เฮ้ยแต่ว่าส่วนที่เราอยู่คือไม่เป็นอะไรเลยนะและนี่ก็คือเป็นตึกเลยนะฮะเป็นตึกสำนักงานทุกคนเข้ามาอยู่เลยฉลามโอ้โหดู
เฮ้ยบริษัทกบเลี่ยนหลามไง
นี่สามารถขึ้นลิฟต์ได้ด้วยฉลามมาขึ้นลิฟต์กันไปด้านบนเลยฉันอยากอยู่สูงๆ
โอเคๆนี่
โอ้โหดูนี่ลิฟต์ความเร็วสูงโอ้โห
เฮ้ยเร็วกว่าฐานทัพโง่ๆนั่นอีกโอ้โธ่ <chuckles>
ดูชั้น4ชั้น5แล้วเนี่ยขึ้นไปสุดเลยอ้าวสุดแล้วเหรอโอ้โหนี่ลิฟต์จีนมะเนี่ยฮะ
อ้าวตันแล้วตัน <chuckles>
โอ้ย
<chuckles>
รีบฆ่าพวกเราตาย
เฮ้ย
ยังไม่ทันถูกสัตว์ประหลาดฆ่าเลยเนี่ยเอาทุกคนเราไม่ต้องขึ้นลิฟต์ดีกว่าอยู่ตรงนี้เลย <laughs> วาร์ปมาเลย
เดี๋ยวฉันควบคุมธุรกิจก่อนนะฉันทำธุรกิจก่อน
โอ้โหนายทำอะไรอยู่ธุรกิจของนายเนี่ย
อ๋อฉันกำลังไอ้นี่อยู่วาดรูปวาดรูป
โอ้โหนึกว่าธุรกิจเนื้อปลาฉลามแดดเดียว
<chuckles> ฉันทำกบย่างส่งออกไง
เฮ้ย
อา
นี่นายบังอาจมาฆ่าเผ่าพันธุ์ฉันอย่างนั้นเหรอฮะ
ใช่ๆเฮ้ยโอ้โฮออร์เดอร์สินค้าเต็มไปหมดเลยแป๊บหนึ่งนะโอ้โฮ
โอ้โห
เออเยอะจริง
ดูดิโอ้ยอ่านว่าอะไรวะเนี่ย
ๆอ๋อมันเป็นคลื่นอะเป็นรหัสลับไง
โอ้ยมาทุกคนเรามาดูเลยดีกว่าว่าจะรอดหรือเปล่านะฮะตึกนี้จะแหลกเป็นสิ่งๆหรือเปล่าถ้าเกิดว่าตึกนี้แหลกเป็นสิ่งๆรับรองคอมผมแหลกแน่นอนนะครับเริ่มเลยดีกว่าทุกคนนี่เจ้า
อา
Aircraft อยู่นี่มาเลยเริ่มอยู่ตรงนี้เลย Aircraft มาแล้วฉลามมาทำธุรกิจกันดีกว่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอ๊ยฉันลงลิฟต์ก่อนนะเจ้ากบ
นายจะรอดหรือไงฮะ
เฮ้ยฉันก็ยังอยู่ดีนะตอนเนี้ย
เฮ้ย ดูดิมันทำลายบ้านตึกของเราเฮ้ย
เอื้อ เฮ้ยมันกัดสายลิฟต์ของฉันลิฟต์ฉันหล่นลงมาเลย
และนี่ก็คือสภาพตึกนะฮะโอ้โหดูมันทำลายแบบกระจุยกระจายมากตัวนี้
เออเฮ้ย
โอ้โหมีเก้าอี้ลอยได้ด้วย <laughs> ตรงลิฟต์นี่ก็โดนทำลายด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ลิฟต์มันหล่นลงมาเลยอะแบบว่าฉันอยู่ตรงชั้นแล้วมันก็ลิฟต์มันหล่นลงมาเลยอะโดนกัด
อ๋อฉันอยู่ตรงชั้นและลิฟต์ก็หล่นลงมาโอเคฉันเข้าใจไหนลองดูดิลิฟต์หล่นลงมาแบบไหน
เนี่ยฉัน เนี่ย มันลิฟต์ตกเลยอะ
โอ้ โห
แล้วก็ตายเลย
สรุปบ้านนี้ก็ไม่รอดนะฮะโอ้ตั้งแต่บ้านแรกก็ไม่รอดแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปดูบ้านสุดท้ายแล้วกันเป็นบ้านท่าไม้ตายของเรามาดูสิครับว่าจะรอดหรือเปล่านะและบ้านนี้ก็คือบ้านท่าไม้ตายของเราบ้านปิดท้ายนั่นเองไม่ใช่บ้านจรวดแล้วทุกคนเพราะบ้านจรวดนั้นตกอับไปแล้วนะครับ
เออ ไม่มีใครเข้าไปอยู่แล้ว <chuckles>
มาเราเข้ามาอยู่ในบ้านนี้ดีกว่าถึงแม้ว่าบ้านนี้ประตูอาจจะอันตรายนิดนึงนะครับต้องเปิดโดยใช้เลเซอร์แต่ว่าก็นั่นแหละนะมันก็ทำให้เราอยู่ปลอดภัยได้ตรงนี้คือส่วนที่ปลอดภัยมากๆเลยนะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าจะปลอดภัยจากเจ้า
โอ้โฮ
Aircraft Shark หรือเปล่ามาแล้วฉลามฉันเปิดแล้วนะเปิดให้มันฆ่าเราแล้วฉลามโอ้โห
โอเค
หลบก่อนเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้เสียงมันทำลายบ้านเราต้องเดินหน่อยเดินขยับหน่อยมันจะได้แบบว่าไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหน
ยังไงฉันว่ามาอยู่ตรงนี้ดีกว่าเจ้ากบ
โอ้อยู่ตรงซอกนี้น่าจะรอดอยู่เปล่า
ล่างสุดเลย เฮ้ยมันอยู่ข้างบน <chuckles>
ว้า โหมันตีซอกนี้เลยโอ้มันรู้ด้วยว่าเราอยู่ตรงไหนโอ้โห
ตรงไหนมันได้กลิ่นกบไงฉันเป็นฉลามเหมือนกันมันไม่ได้กลิ่นฉันหรอก
โอ้โหรู้สึกว่าตัวนี้มันจะทำให้เอ้ยอ่ะ
เฮ้ย <chuckles>
เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเกิดพลังงานบางอย่างเหรอฉลามบ้านนี้ก็ไม่รอดว่ะ คนสร้างก็โหดร้ายสร้างมาโหดเกินเจ้าแอร์ครับนายโหดจริงๆฉันยอมรับเลยไม่มีบ้านไหนที่รอดเลยเนี่ยโห
เออ เออฉลามจมูกแหลมปะโถไม่สมควรเกิดเป็นฉลาม <chuckles>
โอ้ยอ๋อต้องอ้วนๆแบบนายใช่ไหมถึงจะเป็นฉลามได้
ใช่ๆฉลามต้องกินเยอะ
โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะฮะสรุปก็คือไม่รอดเลยนะครับอย่างที่คิดไปเลยฉลาม
ใช่ไม่รอดเลยปะโถ
น่าเศร้าจริงๆเจ้าแอร์คราฟเนี่ยมันโหดเกินนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะใครที่ชอบก็ปลูกต้นไม้ได้นะครับผม ขั้นต่ำ35 บาทนะครับแล้วก็สั่งซื้อเสื้อและ wristband ได้ที่เพจ Porto Shop เลยนะฮะไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าใครที่ชอบตัวนี้แล้วก็ชอบพวกเรากดไลค์กันเยอะๆนะครับไปแล้ว
เห็นในมือฉันไหม
โอ้ยเฮ้ยนี่มันโปเกบอลคือนายจะจับมันเป็นพวกนายอะ
ใช่ฉันคือโปเกบอลเทรนเนอร์
โปเกบอลอะไรวะ
<chuckles> โปเกบอลเทรนเนอร์
<laughs> ก็มีแต่โปเกมอนเทรนเนอร์ไหมอะ
คอยดูดีๆนะ
เฮ้ยฉันจะรอดูเลยนายจับตัวนี้เป็นโปเกมอน
ไม่ใช่โปเกมอนโปเกบอลต่างหากนะ
โปเกบอล
คอยดูให้ดีนะ
ปาไป
ฉันจะปาไปที่ฟันหน้าของมันย่า เฮ้ยนั่นไงจับมาแล้วแมลงวันนายเห็นหรือเปล่า <chuckles>